ไม่น่าเกลียดหรอกก็บอกลูกค้าว่าเดี๋ยวต่อ
วันนี้ครับ ลูกค้ามารับรถแต่เช้านะครับ
เอาไม่เอาดิ
คุณพี่สันสนีเรานะครับเสียแต่เช้าเลยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาเอาดีๆ
ตอนนี้ทุกคนก็เชื่อหมดแล้วว่าชื่อสันสนีนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับลูกค้านัดรับรถแต่เช้านะครับเคสนี้เป็น Honda Jazz นะครับ มาจากจังหวัดจันทบุรีกันเลยทีเดียวนะครับผม บรรยากาศเต้นตอนช่วงเช้าๆนะครับ นะครับรถก็รับส่งนักเรียนกันนะครับบรรยากาศดีๆนะครับที่ตั้งที่ใกล้ๆโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะครับ ตรงข้ามเสาทางด่วนที่ สองร้อย ห้าสิบเก้าของเรานั่นเองครับผม มาดูความเรียบร้อยกันหน่อยนะครับ โอ้โหนี่ก็ ที่เต็นท์เรียบทางด่วนของเรานะครับโอ้โหนี่ด้านหน้านะครับนี่ด้านหลังนะครับ ก็กว้างขวางครับก็รองรับลูกค้าได้มากมายนะฮะ มาดูกันหน่อยครับว่า รถเตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วนี่ครับ น้องเอ็กซ์สุดหล่อของเรานะครับแห่ง PP Auto Car โอ้โหสวยมากๆ เงาแวบๆเลยน้องเอ็กซ์ นี่นอกจากจะใส่สีใส่น้ำยาแล้วนะครับที่มันเงาและสวยได้ขนาดนี้เนี่ยเรายังใส่ใจลงไปด้วยนะครับ ต้องการ เราต้องการให้ลูกค้ารับรถอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ใช้รถอย่าง มีความสุขนะครับ ทะเบียนสวยด้วยแปดหกสามแปดนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับน้องเอ็กซ์ของเรานี่ครับผม รถเรียบร้อยมากๆนะครับ ใหม่กว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วครับ ดูห้องเครื่องหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง รถค่อนข้างเรียบร้อยมากๆนะครับน่าจะสีเดิมโรงงานด้วยคันนี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะครับสีไม่เคยทำเลย โอ้โหรถสวยมากๆนะครับรถสวยมากๆสวยมากๆกันเลยทีเดียว นะครับ โอเคคันนี้ออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับและคุณลูกค้าเนี่ยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ในประเทศไทย ส่งฟรีหมดนะครับแล้วก็ออกรถได้ทั่วไทยกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้ากำลังมาก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะถูกถูกใจแค่ไหนอย่างไรนะครับ ขอบคุณครับ
The house where I was born.